ตอนนี้เราสองคนนะคะกำลังจะลงเป็น Mystery Bounty Hunter Fight B ค่ะความตื่นเต้นคืออะไร
ความตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้น เริ่มตื่นเต้นละ
เราจะต้องไปลากค่าหัวคนอื่นไงแล้วก็จะได้จับฉลาก
ใช่ โอเค
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อันนี้เล่น APT Super High Roller ครับ เป็นอีเวนต์แรกที่ได้เล่นครับ ของทริปนี้ คือคนเก่งมันเยอะอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่าว่าสรุปมา 9 คนสุดท้ายครับ Final Table ITM แล้วก็happy ครับ
Hand สุดท้ายนะคะที่ทำให้เรา bust ออกมา ทีนี้ซ้ายมือฝนเขา all in มาก็ประมาณ 5 big chip lead เลือกที่จะ call ฝนถือ A Queen suit ก็มีแค่ 2 ทางก็คือ all in or fold ก็คิดว่า A Queen suit ก็ดีพอที่จะเล่นฝนก็เลย all in ไปที่ 50,000 กว่า chip lead ก็ call มาค่ะ เปิดมาเป็นคนซ้ายฝนนะ King 10 off chip lead Jack Jack ส่วนเรา A Queen ซึ่งเรารู้สึกว่า A หรือ Queen ปักเนี่ย เราก็ยังจะได้ส่วนต่างจาก chip lead มาปรากฏ flop เป็น King King แล้วก็ XXX คนที่เป็น shortest ที่สุดที่เขา all in มาคนแรกเนี่ยก็เลย triple up ส่วนเราไม่มี A หรือ Queen Jack Jack ก็เลย cover เราชนะไปค่ะ จบ hand bust ออกมาค่ะ
ได้ดี
ที่ 8 ครับ ได้มา 31 ล้านวอนติวไม่ผ่านครับ ขโมยไม่ผ่าน
ตอนนี้ก็ Final Table ครับผมมีชิปตำแหน่ง 3 ความคาดหวังได้ที่ 1 อย่างเดียวครับที่ 1 อย่างเดียว ก็ได้ที่ 3 ครับ ก็ถือ chip lead คิดว่าได้ประมาณล้านบาทครับ ชนะ All In Short ครั้งหนึ่งขึ้นมาเป็น 6 Big Blind แล้วก็ hand ต่อไปตก flop pair แล้วก็ตาย
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงเราลงรายการแบบเป็นทีมใช่ไหม
ใช่ ไม่พร้อมเลยแต่ว่าต้องไปแล้ว
ไม่พร้อมแต่ก็ต้องไปครับ let's go
เคยเล่นแบบ team event ไหมคะ
พี่ไม่เคยเลยครั้งแรกเลยครับ มากับพี่สบายอยู่แล้ว
ว้าว
ถ้วยไม่ต้องกลัว
ถ้วยรางวัล
ก๋วยเตี๋ยว
นั่นไงว่านะ
จบแบบนี้ตลอด
We are team.
We are team you
ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น CD Run D
ต้องขอบคุณเทหน้าตักด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณซีดีด้วยที่พามาทำอะไรสนุกสนุกอีกแล้ว
Big thank to เทหน้าตักนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Let's go.
คือปกติ main event เนี่ยมันจะมีหลาย flight ใช่ปะตอนนี้ฝนตัดสินใจว่าจะเล่น flight A เตรียมพร้อมสำหรับการนั่ง 10 ชั่วโมงในวันนี้ค่ะ
จะลง flight เนี้ยให้มันเข้า Day 2 ให้มันจบๆ แล้วก็จะได้พักผ่อน 2 วันเนาะแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เข้าก็กะมีbullet เตรียมเอาไว้สำหรับ flight B แล้วก็ flight C แล้ว Let's go.
ตอนนี้stack ฝนดีมากๆ ก็รู้สึกว่าวันนี้ run ดีมากๆ แล้วก็จะเล่นอย่างมีสติต่อไป ตอนนี้ในโต๊ะไม่มีใครอยากเล่นด้วยแล้ว เพราะเล่นอะไรก็ชนะเขา <laughs> ผ่านเข้า Day 2 เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆ วันนี้ก็ค่อนข้างเล่นได้ดี รู้สึกว่าตัดสินใจได้ดี แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆ ขออวดณจุดๆนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลุย Day 2 กันต่อ Yes.
ก็ผมได้ทำการลง Main Event Flight A นะครับ ก่อนที่จะ bust ก็เป็น hand นี้ฮะ ผมมี King Queen off suit ที่ Under the Gun นะครับ ผม raise ไป Middle Position Call Big Blind Defense นะครับ Flop เป็น Queen 18 มันมีทั้ง 9 Jack ติด straight แล้วมีเซต8เซต10 8 10 Queen 10 แต่ว่าผมก็มี top pair decent kicker ผมก็ยังไม่อยากที่จะเช็คให้เขาไม่มี free card ผมก็เลย bet half pot ไป Middle Position Call นะครับ turn ตก 3 3 นี่ blank เลย ผมก็เลยบาเรลต่อนะครับ ให้พวกซื้อสีเขาซื้อแพงหน่อย pot ประมาณ 20,000 ผมก็เลย bet 15,000ครับ เขา call อีกแต่ River มันไม่ blank ครับ River มันเป็น 9 โอ้โห คือเป็น one card straight เลย ผมก็เลย block bet ไป pot 50,000 ผม bet ไป10,000ถ้าเกิดเขามี A เล็กๆ ที่เป็น nut flush draw เนี่ยเขาอาจจะหมอบให้เรา เขาแจมเลย เราก็ อูเพรีย เราก็หมอบไปนะฮะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้เข้า Final Table แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องไปสู้กันต่อเพราะว่า ITM 7 คน แต่ว่า Final Table เรามี 9 คน เดี๋ยวรีบไปก่อน ขออนุญาตคว้าแชมป์นะคะ แล้ว main event เจอกันค่ะ ได้แชมป์แรกมาแล้วค่ะ
Single Day High Roller เดี๋ยวเราไปเจอที่ Final Table เล่นSingle Day High Roller ครับ คือเรา run ดีตลอดเลย จนแบบมีชิปมา heads up กับเขา เรา all in ไป 2 รอบเราไม่ชนะเขาเลยแล้วก็แพ้ ก็โอเคครับ สนุก
Flight A 1 bullet Flight B 1 bullet Flight C อีก 1 bullet ในที่สุดผมก็ได้เข้าสู่ Day 2 ก็มีชิปอยู่ที่ 128,000 นะฮะ หวังว่าจะเข้า In the Money ได้ Tomorrow โทรปลุกด้วยนะ เดี๋ยวตื่นสาย
ดีที่สุดแล้ว
ก็เล่นต่อ Day 3พรุ่งนี้ 11 โมงเช้าครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็เล่นกินนิดกินน้อยมาครับ
วันนี้มีชิปอยู่ 640,000ซึ่งเอเวอเรสมันอยู่ที่ 450,000ก็ยังพอเล่นได้อยู่ ถือว่ายังสบายๆครับ
Max Day 3ครับ มีชิปอยู่ค่อนข้างเยอะ 597,000สบายใจครับวันนี้ นอนหลับฝันดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน Day 3
จบอันดับที่ 4 แต่เสียดายมากอ่ะ คนญี่ปุ่นเหลือ 2 big blind อ่ะ แม่งไม่ยอมตายสรุปพี่ตายก่อนมัน ดูรายการนี้เลย บอกเลยทีเด็ด ติ่งจู้
วันนี้ก็เข้า Final Table ค่ะ แล้วก็จบที่ที่ 3 ค่ะ เป็นรายการที่รู้สึกว่าเล่นง่ายสำหรับเราคนมือใหม่ ก็โอเคเป็นเขาเรียกว่าอะไร cash ครั้งแรกที่เยอะมากที่สุดสำหรับเราก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ
ตกที่ 31 ก็ได้1 pay jump จาก 32 เมื่อสักครู่ โอเคครับ ตอนนี้ยังเหลือรายการสิงโตทองแดงอีกอันหนึ่งไปลุยกันรายการหน้า รายการนี้ก็ถือว่ากำไรแหละ
วันนี้ก็เล่นประคองมาตลอด ตอนนี้จาก 1,089 คนเหลือ 15 คนสุดท้าย ผมมีชิปอยู่ 3 ล้าน เลยเอเวอเรสนิดนึงก็คิดว่าจะพยายามไปถึง Final Table ให้ได้ เพื่อเป็นชาวไทยขอให้ติดตามต่อไป รอดูถ่ายทอดสดครับผม
Hand for hand ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเพิ่งเล่นรายการ Hyper Turbo จบค่ะฝนมีคู่ ace พอดี ซึ่งเราก็รู้สึกว่า ว้าว อะไรมันช่างจะเป็นใจอย่างนี้ฝนก็ all in ไปนะคะ เขาเปิดมาเป็น 3-4 off suit flop เปิดมา 4 เริ่มใจคอไม่ดี turn 3เขาติด two pair ค่ะ river ไม่มาค่ะ ก็เลย bubble มานะคะ ได้ถ้วย Women Event ด้วยคู่ ace ค่ะ แล้วก็รายการสุดท้ายที่แข่ง Hyper Turbo bubble ด้วยคู่ ace อีกเช่นกันค่ะ ก็สนุกมากๆค่ะ
ตอนเปิดคู่ king มาดีใจว่า bet ไปมีคน raise ใส่ มัน short stack กะว่ายังไงก็น่าจะ all in ใส่กันแน่นอน เข้าคู่ 10 เราคู่ king เปิด river มาเป็น 10 เข่าอ่อนไปถึงทรุดไปถึงพื้นเลย เสียดายมากๆอุตส่าห์เหนื่อยมาวันที่ 4 แล้วมาตกรอบโดยแบบไพ่แพ้ดวงก็วาสนามีแค่นี้ก็ตามนั้นแหละครับ แต่โดยภาพรวมก็ 95%ที่ทำได้ดีก็เพิ่งเนี่ยมาเล่นเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ 8-9 ปี พอมีเทหน้าตักเนี่ยขึ้นมาแล้วผมมองว่าทำให้แบบคนติดตามใน YouTube ทำให้รู้สึกว่ามันมีไอดอลหลายๆคนขึ้นมา แต่ก็ถ้าอยากให้เล่นจริงก็อยากให้ศึกษาให้ดีก่อนที่จะมาเล่นทัวร์นาเมนต์มันเป็นความสนุกแล้วก็ท้าทายครับผม
ผมยังสู้ต่อไปกับ APT High Roller Day 1 นะครับ อันนี้เป็นถ้วยสิงโตใหญ่เลย เป็นสิงโตทองแดง โอ้ ก็หวังว่าสิงโต rose gold หวังว่าจะเป็นของเรา นะฮะ Let's go.
High Roller APT High Roller ครับ อันที่ผมได้สิงโตสวยๆเนี่ยส่งกำลังใจกับโชคให้ผมหน่อยนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว โอ้พอนี้ก็ in the money กำไรนิดนึงจากรายการสุดท้าย แล้วขออนุญาตเล่าแบบปกติผมไม่อยากเล่า bad beat หรืออะไร แต่อันนี้มันเรื่องขำคือแบบซีรีส์นี้เจออย่างเงี้ยไม่หยุดเลย คืออันสุดท้ายเนี่ยใกล้ๆ final table แล้ว early position ผม call middle position คู่ A มีป้าสิงคโปร์รวยมาก เขา jam all in จาก cut off ทุกอย่างวางแผนอย่างดี แล้วคนที่เปิดก็ re all in ผมก็มีคู่ A call คนที่เปิดมีคู่ queen ผมมีคู่ A คนที่อยู่ cut off jack 10 suit ทุกอย่างหวานมากเลย ยกเว้น flop 10 turn 10 river jack เฮ้ย มันเหลือเชื่อ
Hand ที่น่าจะอาจจะสำคัญที่สุดในซีรีส์นี้สไตล์ใหม่ที่ผมก็เพิ่งเคยเจอทริปนี้พวกคนจีนพวกคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยผมมีคู่ห้า under the gun 7คนก็ผมก็ raise under the gun ไป50,000 button call flop ตก queen 53แบบมี flush draw ก็ผมก็เช็คไปก่อนแล้วก็ เขาก็ bet 50,000ผมก็เลย raise ไปที่150,000อย่างเงี้ยครับ เขาก็เลือกที่จะ call มา turn ออกมาเป็นสามคนนี้เราก็ต้นไพ่ดีมากคราวนี้เรา full house แล้วโอกาสที่เราจะโดน outdraw โดย flush ก็คือไม่มีละ ผมเลือกที่ผมจะ bet ไปที่280,000สุดอยากให้ call อีกทีหนึงไงถ้าเกิดผมกลัวผมจะ bet ไปมากมากเกินไปเขาจะหมอบอะไรเงี้ยเขาก็ call คราวนี้ริเวอร์ตก3ตัวหนึ่งซึ่งดีมากๆเลย เพราะว่าโอกาสเขามี pocket 3ไม่มีละถูกไหมเราแพ้อันเดียวคือ pocket แหม่มผมมีประมาณ880,000ผมก็เลยเลือกที่ shove all in ไปอะไรเล่นท่านี้เพื่อให้เขาคิดว่าไพ่ผมใหญ่กว่า queen อะไรเงี้ยเขา snap เลยคู่ queen แล้วผมก็ออกตั้งแต่ผมเปิดแล้วผมไม่รู้ทำไมผมคิดอยู่แล้วนะถ้าเกิดผมเปิดเป็นคน bet ผมจะหมอบทิ้งผมจะไม่เซตไม้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยกลายเป็นเจอทรงนี้ไปเลยก็ถือว่าสวยเป็น start แบบ downswing ที่นี่แล้วก็ที่นี่ก็ เละครับ